สวัสดีครับอาม่า เปอร์ครับสวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักครับอาม่าคร
โอ้โห วันันี้ปูเอ้ยปู
บ โอ้
นี
สวัสดีค่รับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
โอ้สวัสดีครับ โอ้อาม่าทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังทำอะไรกวาดบ้าน
กวาดบ้านผมยังแข็งแรง
โอ้โห
อาม่ามีความสุขดีไหมครับ
ได้เห็นหน้าคุณแล้วสุขเลย
จริงป่ะครับ
ดูขนาดโทรทัศน์ก็ยังเป็นสุขเลย
โอ้โหอาม่าชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเจ๊จู
เจ๊จูทำไมเจ๊จูถึงชอบดูรายการยินดีที่ได้รู้จักครับ
ก็ถูกใจอ่ะ
ถูกใจอะไรครับ
ก็ถูกใจ
แล้วอาม่าชื่ออะไรครับ
คือสมหมาย
อาม่าสมหมายกับเจ๊จูถูกใจอะไรครับเจ๊จู
โอ้ รูปหล่อพูดเพราะน่ารัก
โอ้โห โอ้โห โอ้โหลอยและลอยลอย
จักเมื่อกี้ยังบอกว่าเอ๊ะ คล้ายๆเคยเห็นนึกได้เลย
โอ้โหอาม่าแสดงว่าอาม่าความจำดีอาม่ายังแข็งแรงอยู่ขอให้อาม่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
สาธุ
ครับ
โอ้ยรูปหล่อจริงๆ
เดี๋ยวไปเดินเล่นกันผมกำลังบอกเอ๊ะซอยนี้ซอยเล็กๆกำลังบ่นอยู่เลยว่าลำนารายทุกตรอกซอกซอยมีร้านค้าหมดแปลว่าเมืองนี้คนเยอะ แล้วก็ค้าขายดีใช่ไหมครับ
อยากรวยต้องอยู่ลำนาราย อยากตายต้องไปอยู่สมอทอด
อะไรอยากรวยต้องอยู่ลำนารายอยากตายต้องไปอยู่สมอทอดเพราะอะไรครับ
สมัยก่อนเพราะว่าที่นู่นน่ะมันดุแถวนี้ไม่ดุ
อ๋ออยากค้าขายอยากร่ำรวย
ต้องมาอยู่ลำนาราย
มาอยู่ลำนารายแต่อยากตายไปเลยสมอทอด
ไปเลยดงเสือ
อ๋อ ดงเสืออ๋อ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะโชคดี
เจ๊จู
โชคดีทุกคนทุกคนเลยเนี่ย
ครับ น้าสมหมายยินดีให้ได้รู้จักนะครับโอ้ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
โอ้โห ค่ะค่ะ